อยู่กับหัวหน้าพรรคโอกาสใหม่ปลัดตุ๋มจตุธรวริบุรุษพัฒน์ค่ะณตอนนี้นะคะเรียกรถทัวร์มาลงเรียบร้อยแล้วเพราะประกาศนะคะว่าผมบอกเลยพรรคไหนเนี่ยที่มีคนสีเทาหัวหน้าพรรคต้องลาออกอ่ะแล้วประกาศในเวทีเนชั่นในขณะที่น่าจะสื่อสารถึงพรรคส้มคือพรรคประชาชนด้วยทักทายท่านเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณนรินทร์ฮะสวัสดีท่านประกรณ์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ ตอนนี้ก็เลยมีการเหมือนกับมา
ค่ะ
มาตอบโต้กันกลับนะครับไปอ้างเรื่องที่เคยมีการจริงๆมันร้องมานานแล้วนะครับจริงๆมันร้องมานานแล้วเรื่องเกี่ยวกับกองทุนสิ่งแวดล้อมก็เลยอยากจะให้ท่านอธิบายเรื่องนี้สั้นๆนิดหนึ่งครับ
ครับครับ <laughs> ครับ ครับครับ เอาสั้นๆนิดเดียวก็ไอ้กองทุนสิ่งแวดล้อมเนี่ย
ครับ
มันเริ่มมาตั้งแต่ปีห้าสอง
ครับ
ประธานกองทุนคือปลัดกระทรวงขณะนั้นรัฐมนตรีขณะนั้นนะครับแล้วก็ขออนุมัติใช้เงินมาทำเรื่องของการทำแนวเขตที่ดินของรัฐนะครับแล้วก็ดำเนินการไปจนแล้วเสร็จแล้วล่ะ
ครับ ครับ ครับ
ระหว่างทางก็มีการตรวจสอบอะไรเยอะแยะหมดอะนะตอนนั้นผมยังไม่ได้เป็นปลัดอะแต่อนุมัติก็ไม่ใช่เรื่องของผมอะนะฮะแต่ผมมีหน้าที่ในการทำงานตอนเป็นอธิบดีกรมอุทยานส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ย้ายไปอยู่กรมอื่น
ใช่ครับ ครับ อืม ครับ
งานก็เรียบร้อยหมดมีการตรวจสอบมีการเข้าไปชี้แจงต่อกรรมาธิการของของสภานะครับแล้วก็สตงก็ตรวจสอบอย่างละเอียดสุดท้ายสุดก็มีการมีการรายงานเข้ามาหมดแล้วว่า
ใช่ฮะมีกรรมาธิการด้วย ครับ ครับ
ทุกอย่างเป็นไปตามที่กำหนดไว้นะครับแล้วก็มีพบข้อทุจริตอะไรต่างๆก็มีการแจ้งมาที่กระทรวงเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ปีหกสี่
ครับ ครับ ครับ
จบแล้วตรงนี้จบจบไปแล้วครับ
ครับ ครับจริงๆเราเรามีเรามีเอกสารเกี่ยวกับของของกรรมาธิการของสภาที่ที่ตรวจสอบด้วยนะครับเนี่ยถ้ามีก็เอาขึ้นมานะครับแล้วก็แล้วก็มีของสตงซึ่งตรวจสอบจบหมดแล้ว
ครับ มีหมดมีหมดมีหมดครับมีหมดครับมีหมด ครับครับ จบจบไปแล้วฮะ
ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ปรากฏว่าก็มีการนำมากล่าวหาทางการเมือง
ครับครับ ไม่เป็นไรครับเรื่องนี้ก็ผมคิดว่ามันก็เป็นเรื่องที่ถ้ามีความสงสัยก็ถามได้
ครับ
ก็ไปถามที่กระทรวงปัจจุบันก็ได้นะครับไปถามท่านปลัดใหม่ก็ได้อะไรทุกอย่างถามได้หมดอ่ะครับเพราะว่าสามารถชี้แจงได้หมดครับ
ใช่ ครับ ครับ
ครับ
ท่านคะท่านทำไมท่านถึงคิดว่าเมื่อไหร่ที่เราเป็นหัวหน้าพรรค
ครับ
และลูกพรรคเราเนี่ยถ้าเจอกรณีว่ามีสีเทาไปจนถึงขั้นตำรวจมีหลักฐานหัวหน้าพรรคควรที่จะลาออกมันแรงไปไหมคะ
คือคือคือไม่ใช่ฮะคืออย่างนี้คือวันที่คุยกันที่เวทีเนชั่นเนี่ย
ครับ
ทุกคนก็จะพูดถึงเรื่องจริยธรรม
อืม
มีมีระดับไหนสูงกว่ามาตรฐานอะไรต่างๆไหมเนี่ย
ครับ
คือคือลูกพรรคทั้งหมดเนี่ยเวลาเราจะส่งสมัครเนี่ยหัวหน้าพรรคต้องเป็นคนเซ็นรับรอง
ใช่ใช่
เอาเอาอย่างนี้นะฮะเพราะ
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยไอกระบวนการนี้มันแตกต่างกับระบบราชการนะราชการมีการสรรหานะมีการสอบมีอะไรต่างๆทุกคนก็มีกระบวนการมาแต่สำหรับการเลือกตั้งเนี่ยลูกพรรคเนี่ยนะฮะคือการรับรองจากหัวหน้าพรรค
อ่า
คือเราเลย
คือเราเรารับรองนะเพราะฉะนั้นหัวหน้าพรรคก็ต้องรับผิดชอบตัวนี้ด้วยนะครับอันนี้อันนี้พูดสั้นๆผมไม่ได้ว่าใครนะผมไม่ได้ว่าพรรคใดพรรคหนึ่งเนี่ย
ครับ อ่า
ผมพูดในหลักการ
มันมีเกิดขึ้นที่พรรคอื่นไงคะท่าน
ก็ไม่เป็นไรไงคือถ้าถ้าพรรคผมมีผมก็พร้อมรับผิดชอบอยู่แล้วผมไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่าคืออย่างนี้เราต้องยอมรับว่าวันนี้เรากำลังพูดถึงทุกคนก็พูดถึงเรื่องการเมืองสุจริต
ครับ
การเมืองสีขาวการเมืองอะไรนะพูดทุกพรรค
อืมอืมพูดกับทุกพรรค ครับ
แต่ถามว่าจะทำยังไง
ครับ
มันถึงจะตอบโจทย์ตรงนี้ได้ให้กับพี่น้องประชาชนใช่ไหมฮะไอ้ตรงนี้สำคัญกว่าเพราะว่าพี่น้องประชาชนก็รออยู่
ครับ
คนพูดได้หมดอะพรรคสีขาวพรรคนู่นต้องไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงทุกอย่างพูดได้หมดแต่ต้องถามจริงๆว่าในทางปฏิบัติเนี่ยคนที่เป็นหัวหน้าพรรคนะเราไม่ได้ว่าว่าว่าพรรคไหนพรรคใดหนึ่งนะถ้าเรามีการยกระดับขึ้นมาก็สร้างความมั่นใจให้พี่น้องประชาชนว่าเออ
ครับ
ไอ้อย่างเงี้ยมันมันถือว่าการรับผิดชอบต่อคนในพรรคเนี่ย
ครับ
มันคงไม่น้อยกว่าถ้าเกิดมาเป็นการบริหารประเทศนะ
ครับ
การรับผิดชอบต่อประเทศอะไรมันต้องสำคัญกว่ากันต้องต้องดูตรงนี้นะเพราะนั้นมันจะเป็นสิ่งที่ชี้เห็นว่าต้นทางยังยังยังไม่ชัดเจนอ่ะถ้าเกิดเราเป็นบริหารประเทศเนี่ย
ครับ
ถามว่า พี่น้องประชาชนจะไว้ใจได้ป่ะเอาพูดกันตรงๆตรงนี้กันนะอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่าคือเป็นเรื่องของมาตรฐานดีกว่านะอย่างว่าแต่ถามว่าผมไม่ได้พูดหล่อๆนะผมผมไม่ต้องหล่ออะไรแต่ว่าเราพูดในข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลย
ครับ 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 ครับ
ไม่ได้เจตนาไปว่าพรรคไหนพรรคหนึ่งก็ถ้าท่านคิดว่าท่านไม่มีปัญหาท่านก็ก็ก็ดำเนินการไม่ได้ผมไม่ได้ยุ่งเลยทั้งสิ้นเอาข้อเท็จจริงชัดๆมาพูด
ครับ
คือคนรับรู้ความแมนตรงนี้ของท่าน
กันตรงนี้
คนจริงตรงนี้ของท่านเนี่ยมันแปลเป็นคะแนนเสียงเขาชอบตรงนี้กันไหมคะ
ครับ ครับ ผมผมไม่ทราบนะครับว่าจะเป็นคะแนนหรือไม่คะแนนแต่ผมคิดว่าวันนี้ การที่เราเป็นนักการเมืองนะคือคือผมมาจากข้าราชการประจำเป็นรัฐมนตรีนิดหนึ่งนะเรามาเป็นนักการเมืองเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราต้องสื่อสารให้พี่น้องประชาชนให้เข้าใจว่า วันนี้ประชาชนต้องการอะไร
ครับ
ต้องการคำพูดสวยหรูไหมหรือต้องการคนที่ไปทำงานจริงๆไหมแล้วทำทำจริงๆว่ามีความตั้งใจนะไม่ได้ว่า คือพูดแล้วเอาเอาเอาหล่อเอาผมว่ามันวันนี้โลกมันมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับผมผมก็พยายามจะอธิบายตรงนี้ว่าเออนี่นี่คือตัวตนของผมเป็นอย่างนี้
ครับ
นะครับถ้าถ้าถ้ารักชอบพรรคโอกาสใหม่นะก็ขอให้เลือกเข้าไปนะเราก็จะเป็นอย่างนี้เป็นตัวตนอย่างนี้แต่เราไม่ได้ไปโจมตีใครนะผมเรียนอย่างนี้นะผมไม่ได้ไปโจมตีใครผมพูดถึงหลักเรื่องมาตรฐานทางจริยธรรมที่มันควรจะมากกว่าคนปกติ
ครับ
เรียกร้องมากนะ
คือคือคือวันนั้นเนี่ยถ้าถ้าฟังดีๆเนี่ยปลัดตุ๋ม
นักการเมือง การเมืองสีขาว ครับ
ค่ะ
เนี่ยพูดถึงตัวเองไม่ได้พูดถึงพรรคอื่น
อ่า ผมไม่ได้พูดพูด
ค่ะ
อ่า
เลยเลยถ้าเป็นผม
ครับ ครับอืม
อา อ๋อ มันอาจจะมีคนร้อนไง
ถ้าเป็นผม
พอดีร้อนขึ้นมา
ถ้าเป็นผมถ้าเป็นผม
ค่ะ
ครับ
ถ้าเป็นผมผมก็จะลาออกเพราะว่าผมเป็นคนเลือกเขาเข้ามา
ครับ
ท่านไม่ได้พูดนิ่มแบบนี้นี่คะวันนั้น
เออก็ก็พูดชัดเจน
ท่านแบบขึงขังมากเลย
ก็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 คือตัวตนเป็นอย่างนั้นนะอยากจะแสดงเห็นว่า
ครับ
เออ
เออเป็นอย่างนั้นครับครับ
อ่าทีนี้อย่างนี้ครับ
ครับ
คือสิ่งที่ปลัดตุ๋มถ่ายทอดออกมาเนี่ยมันชัดเจนว่ามันเป็นจิตวิญญาณหนึ่งของข้าราชการ
ครับ ครับ ครับครับครับ
นะครับข้าราชการเนี่ยทำงานกับฝ่ายการเมือง
ครับ
จะเห็นว่าที่ผ่านมาฝ่ายการเมืองก็พูดสวยหรูนะแต่พอมาทำจริงก็จะเป็นอีกอย่าง
ครับ ครับ
และคนที่ต้องปฏิบัติจริงๆคือข้าราชการทีนี้วันนี้เนี่ยในฐานะที่เป็นข้าราชการซึ่งมีจุดแข็งเป็นถึงปลัดกระทรวงมาก่อน
ครับ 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 ครับ
ได้มาเป็นนักการเมืองเนี่ยจะแปลไอ้ความมีประสบการณ์ตรงนั้นน่ะมาทำงานการเมืองให้มันดีกว่านักการเมืองทั่วไปยังไงครับ
ครับ คือคือพอดีผมโชคดีนะ
ครับ
ที่ ที่ตอนที่เป็นเมื่อว่าอธิบดีหรือปลัดกระทรวงเนี่ย
ครับ
เราโชคดีได้ มีนักการเมืองรัฐมนตรีที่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 เข้าใจระบบแล้วก็เอ่อเป็นคนที่มีคุณภาพนะ
ครับ ครับ
ที่ทำงานด้วยกันมาเนี่ยทุกคนนะฮะรัฐมนตรีทุกคนนะเพราะฉะนั้นการทำงานของผมเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะเราสามารถเอานโยบายที่ทางฝ่ายการเมืองเนี่ย
ครับ
สามารถเชื่อมต่อลงไปถึงพี่น้องประชาชนได้คือคือคือเขาเข้าใจว่านโยบายของรัฐบาลหรือการเมืองเนี่ยคือนโยบายที่มาจากทุกพรรครวมกันนะเป็นนโยบาย
ครับ
เวลาทำการปฏิบัติเนี่ยคนที่นำไปปฏิบัติคือ ข้าราชการ
ข้าราชการครับ
ก็มีตั้งแต่ตั้งแต่หัวจนถึงข้างล่างเนี่ยเพราะฉะนั้น ไอ้ตรงเนี้ยคือคือถามว่าคือเราเห็นเห็นตรงนี้แหละเพราะฉะนั้น การที่เราเคยเป็นข้าราชการตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่เนี่ยเราก็เข้าใจว่า สิ่งที่ลงไปถึงพี่น้องประชาชนน่ะนะฮะเราเห็นกันว่าถึงถึงบ้างไม่ถึงบ้างหรือว่ามันการเหมือนกับเคยเล่นเกมที่พูดพูดแล้วก็พูดตั้งแต่หัวต้นท้ายกลับมามันจากลิงเป็นอ่าจากลิงกลายเป็นอะไรเงี้ยนะ
อ่ามันคนละเรื่องกันเลย
ค่ะ <chuckles>
เพราะฉะนั้น ไอ้ตรงเนี้ยถ้าถ้าสามารถแปลงสารแล้วก็สามารถนำสิ่งที่มันดีๆลงไปพี่น้องประชาชนอะไอ้อย่างเงี้ยประชาชนได้ประโยชน์อย่างแท้จริง
ครับ
อันนี้คือคือคือความความเข้าใจแล้วก็พรรคผมเนี่ยก็มาจากเพื่อนๆที่เป็นส่วนราชการก็ส่วนหนึ่งนะส่วนเอกชนก็ส่วนหนึ่งส่วนนักธุรกิจก็ส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้น
ครับ
เราก็มาตกผลึกเรื่องนี้ว่าเออเนี่ยเราต้องใช้จุดแข็งตัวนี้ในการพูดคุยเราถึงบอกว่าการบริหารนำการเมืองไงคือเราไม่ได้มองว่าเอาเอาเอาการเมืองมามาเป็นเรื่องของการชนะค้าคานกันอะไรเงี้ยเป็นเรื่องวาทกรรมไม่เอาแต่เราเรื่องของการทำงานดีกว่าพี่น้องประชาชนเขารออยู่ว่าเออวันนี้
ครับ
จะทำอะไรเข้าไปทำอะไรเขาไม่ได้
ครับ
คือโอเคหาเสียงไปแต่ว่าเวลาทำงานเขาก็รอว่าเขาจะได้อะไรจากจากรัฐบาลใหม่ได้อะไรจากนักการเมืองนะครับนี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าเราเนี่ยมีความถนัดในการทำงานตรงนี้ครับในการทำงานตรงนี้ครับครับ
ครับ ครับ อ่ะ พอพูดถึงตรงนี้เลยนะครับอย่างผมเห็นป้ายหาเสียงเนี่ย
ครับ ครับ
นะครับเรื่องของการแก้ไขปัญหาฝุ่นซึ่งท่านเองเนี่ยก็เคยอยู่ปลัดกระทรวงทรัพยากรมาและผมเห็นป้ายบอกจะใช้
ฮะฮะ ครับ ฮะฮะใช่ใช่ครับครับ
เอ ไอ แก้ปัญหาแล้ววันนี้เนี่ยฝุ่นแดงเลยนะวันนี้นะอ้าว
ครับ ครับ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 
วันนี้เป็นยังไงครับ
คือคืออย่างนี้
แก้ยังไงครับ
หนึ่งนโยบายของเราคือเรื่องการไอ้เรื่องของภัยพิบัติที่มาจากเรื่องของสิ่งแวดล้อมและเรื่องอะไรเงี้ย
ครับ
ถามว่าเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันเกิดมาจากสองส่วน ส่วนที่หนึ่งเกิดจากเอ่อเอาเอาเอาเกิดจากคนก่อน
ครับ
มนุษย์คือเรื่องของการคมนาคมเมืองที่มีความ คมนาคมที่แน่นแล้วก็รถที่มันอยู่ในเมือง
ครับโรงงานอุตสาหกรรม
อ่าอันเนี้ยมันทั้งหมดที่มันเป็นปล่อยออกมาเนี่ยก็คือส่วนใหญ่เอาเอาเอาจากพื้นฐานเอาซอสกันนะมาจากรถยนต์ที่สันดาปที่มาจากดีเซลแล้วในการเนี่ยออกมาเนี่ย
ครับ
แค่แค่รถอย่างเดียวในกทมนี่นะ เวลาเราวัด พี เอ็ม สองจุดห้า นะเขามีตัวพารามิเตอร์ในการวัดเนี่ย
ครับ
มันก็ ปิ่มๆมานะยี่สิบหก
ปริมๆแล้ว
ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบซึ่งมันเกินสามสิบห้านี่โอเคถือว่ามีมีไอ้ไม่ต้อง
คือยังไม่ต้องมีปัจจัยอื่นนะ
ค่ะ
คืออันนี้อย่างเดียว
รถอย่างเดียว ครับ
ทีนี้อันนี้คือสิ่งที่มันมันเป็นปัญหาละเป็นซอสมัน
ครับ
สิ่งที่ตามมาเรื่องของธรรมชาติละเอาละอากาศเย็นที่เข้ามาเพราะว่า
ครับ
ค่ะ
ช่วงไหนที่มีอากาศเย็นนะสังเกตเราจะมีปัญหาเรื่อง สองจุดห้า เพราะว่าอากาศเย็นมันจะพัดมามันจะเหมือนกับ ฝาชีในการครอบ
อ๋อมันปิดไว้ครับ
อากาศมันออกไม่ได้ครอบเสร็จปุ๊บไปไม่ได้ละ
ครับ
มันก็จะเกิดการตกอยู่เนี่ยทุกอย่างก็จะมีปัญหาเพราะนั้นมันจะเกินขึ้นมาอันนี้ไม่พอนะ
ครับ
ควันที่มาจาก ปริมณฑล
ครับ
การเผาในที่โล่งนะสุดเผาที่โล่งไอ้เนี่ยนะเผาสองไม่พอ
อ่าเผาอ้อยเผาอะไรเนี่ยนะ ครับ
ควันที่มาจากประเทศเพื่อนบ้านที่มาจากการปลูกอะไรต่างๆที่เผาพัดมาเพราะฉะนั้น ทั้งทั้งสองส่วนคือหนึ่งที่มนุษย์สร้างสองเกิดจากธรรมชาติเนี่ย เราก็จะถามว่าธรรมชาติเราเราเราไหวไหมบอกให้ห้ามฟ้าห้ามฝนมา
มันไม่ได้ครับ
ไม่ได้ แต่เราสามารถลดความเสียหายได้เอามาดูของที่เกิดจากคนที่ผลิตคือรถเนี่ย
ครับ
ทำไงเราจะเปลี่ยนรถพวกนี้เป็นรถไฟฟ้าได้ไหมนะใช่ไหมทำแก้ปัญหาตรงนี้ได้ไหม
ค่ะ
นะแล้วก็เช่นรถหลวงเนี่ยถ้า
อ่าส่วนราชการนำร่องก่อนเลย
ผมบอกว่าขอเป็นรถไฟฟ้าทั้งหมดเลย
นะฮะ อ่าถ้าได้เข้าไปมีอำนาจนี่สั่งเลย
รถไฟฟ้าเลย สั่งเลยขอเป็นรถไฟฟ้าเพราะว่าเพราะว่ามันจะช่วยลดตรงนี้ถ้าเป็นตัวอย่างรถขนส่งมวลชนรถต่างๆขอให้ลดตรงนี้ได้ไหมอันนี้คือคือสิ่งทีนี้ถามว่า
ครับ ครับ
เอ ไอ มาจับ เอ ไอ คือการมอนิเตอร์การวัดเพราะว่า
ครับ
สุดท้ายสุดเนี่ยถ้ามันเกิดเหตุคือถ้ามัน worst case จริงๆเนี่ย การพยากรณ์เนี่ย เอ ไอ คือการพยากรณ์การดูไอ้
ครับ
wind map อะไรต่างๆก็มาประกอบกับบอกพี่น้องประชาชนว่าเนี่ย ท่านจะต้อง work from home นะเพราะเราก็ต้องมองเรื่องของสุขอนามัยเป็นตัวตั้งเหมือนกันพี่น้องประชาชนเราก็ต้องดูตรงนี้เพราะฉะนั้น
ครับ
การนำทั้งสามส่วนเนี่ยมารวมกันหนึ่งแก้ปัญหาจากต้นทางก่อน
ครับ
สองดูเรื่องไอ้ที่มาจากประเทศเพื่อนบ้านเช่นอ่ะผมไม่ซื้อของที่มาจากการเผานะเนี่ยของอันนี้ผมประกาศตั้งแต่ผมเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์นะไม่เอานะห้ามห้ามซื้อนะอะไรขอจังหวัดปริมณฑลนะมันก็จะมีการสั่งการถ้าอย่างเงี้ยมันจะพอไปได้
อืม อ่าอ่าครับ ครับ ครับ
อันนี้ไม่ใช่ว่ากรุงเทพนะทางเหนือก็เป็นอย่างนี้ภูมิประเทศมันก็เป็นแอ่งกระทะด้วยเพราะฉะนั้นมันผลกระทบทั้งหมดเลยแต่เราต้องมีการพยากรณ์ที่แม่นยำเพราะว่าพี่น้องประชาชนจะได้รู้ว่าจะทำยังไงผมถึงบอกว่าประเทศไทยมีอยู่สี่ฤดู
ครับ
ฤดูฝนฤดูร้อนฤดูหนาวและฤดูฝุ่น
ครับอ๋อฤดูฝุ่นด้วย
คือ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 
ดูดูฝุ่น
คือต้องเตรียมการละคือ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 เหมือนคนอังกฤษออกบ้านก็ต้องเตรียมร่ม
ฮะ อ๋อ
เราออกบ้านก็ต้องเตรียมแมส
เรารู้เลย ช่วงเวลานี้แหละ
เออคือคืออันนี้อันนี้มันผมว่ามันเป็นสิ่งที่บางทีมันทั้งโลกนะเรื่องของเนี่ย
ครับ
พี เอ็ม สองจุดห้ามันเกิดทั้งหมดไม่ใช่ว่าจะแก้ได้นะแต่ลดความเสียหายได้
ครับ
ให้มันเหลือช่องแคบน้อยที่สุดแต่ก็ต้องมีการเตือนภัยพี่น้องให้เกิดอยู่ในสุขอนามัยที่ดีนะครับถ้าทำอย่างนี้ผมว่ามันไปได้ครับ
อ่ะอันนี้เราฟังดู
ครับ
จะเห็นเลยว่ามีความต่างคือไม่ใช่ไปสร้างฝันอย่างเดียวว่าอ๋อเดี๋ยวพอเลือกเราแล้วเดี๋ยวอากาศจะสะอาด
ก็มัน เออมัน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 เกี่ยวมันต้อง
ไม่ใช่คืออันนี้ก็คือ
ต้องบอก
อ่า
มันดูที่มาที่ไปด้วย
วิธีด้วย
ต้องเตรียมแมสด้วยอ่า
มันเออมันมันต้องมันต้องมันต้องเข้าใจตรงนี้
ค่ะ
เพราะว่ามันมีฤดูฝุ่นที่มัน
เออ
คือเราไม่ฝืน
ใหญ่ๆฮะ
อ่าบางเรื่อง
เออ
ฮะครับ
เราไม่สามารถจะแก้ไขได้ได้ทั้งหมด
ครับครับมันมันฮะมันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ
ค่ะ
ครับนี่อย่างนี้นะฮะอย่างเมื่อกี้ขอต่ออีกนิดนึงเรื่องจุดเด่นของความเป็นข้าราชการเนี่ย
ครับครับ ครับครับ
แต่ในอีกมุมหนึ่งก็ถูกโจมตีเหมือนกันว่าเอ๊ะนี่มีแต่ข้าราชการสุสานข้าราชการหรือเปล่า
ครับ ครับ
<laughs> ในขณะที่อีกด้านหนึ่งบอกว่าเอ๊ะในเมื่อเป็นข้าราชการมาเนี่ยมีนโยบายอะไรจะปฏิรูประบบราชการบ้างไหมและที่เขาบอกว่ามีบางคนบอกว่าข้าราชการเกษียณเนี่ยกินบำนาญเนี่ยเป็นเหมือนช้างป่วยเนี่ยอันนี้เจ็บปวดไหมและจะแก้ยังไงครับแบบนี้
ครับ อืม <laughs> คืออันนี้เจ็บปวดนะเจ็บปวดแทนเพื่อนๆข้าราชการที่
ครับ
ทั้งอยู่ในระบบและอยู่เกษียณเนี่ย
ครับ
คือวันนี้ผมผมผมยืนยันว่าข้าราชการของเราเนี่ยเป็นคนมีคุณภาพนะ
ครับ
คือคือวันนี้ผมยังคิดเลยว่าคนที่เกษียณไปแล้วเนี่ย เขาก็สามารถมาช่วยงานได้คือพรรคผมเนี่ยอย่าบอกว่าเป็นสุสานไม่ใช่เรา
ครับ
เป็นคลังสมองในการมาช่วยกันคิดช่วยกันแก้ปัญหาพี่น้องประชาชน
ครับ
แล้วผมว่าส่วนใหญ่ข้าราชการก็อยากเห็นประเทศบ้านเมืองที่มันเมืองที่ดี
ครับ
ผมเลยอยากจะบอกว่าเออในทุกจังหวัดทุกอำเภอทุกตำบลเนี่ยที่มีเพื่อนๆข้าราชการเนี่ยนะไม่ว่าระดับเล็กหรือใหญ่อยู่พื้นที่เนี่ยเอาเขาไปช่วยงานได้ไหมไปที่ปรึกษาหน่วยงานได้ไหมเพราะเขาไม่ยอมเด็ดมานานอยู่แล้วเขาเขาไม่ต้องการอะไรที่จะมากกว่านี้หรอกเขาต้องการที่จะ
ครับ
ขอเป็นข้อแนะนำมีสภาสภาข้าราชการกำนันหรือเสียหรือเป็นท้องถิ่นอะไรก็แล้วแต่นะฮะ
ครับ
ไปช่วยในแต่ละตำบลหมู่บ้านไหมอันนี้ผมว่าจะเป็นประโยชน์เอาเอาความรู้ที่เขามีเนี่ยไปช่วยในการพัฒนาในชุมชนของเรานะขณะเดียวกันน่ะถามว่าต้องปรับปรุงไหมต้องยอมรับจริงๆว่าโลกมันเปลี่ยน
ครับ ครับ
เราปรับปรุง ระบบราชการล่าสุดก็คือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้าที่มี
ครับ
ยี่สิบ กระทรวงนะแล้วก็แล้วก็มีเอา
อา ที่มีการปฏิรูประบบตอนนั้นครับ
งานที่อยู่ด้วยกันมารวมกันกระทรวงทรัพย์ก็เกิดตอนนั้นนะ
ครับ
เอารวมกันแต่ว่ามันก็ยังไม่ synchronize กันเท่าไหร่เพราะเราต้องยอมรับว่าโลกมันเปลี่ยนเร็วมากนะฮะ
ครับ
จนผมไปเป็นปลัดกระทรวงเนี่ยผมถึงตั้งกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมขึ้นมาคือกรมโลกร้อนอ่ะ
อา คล้าย ๆโลกร้อนครับ
เป็นเออคือคือเมื่อก่อนเนี่ยเรื่องนี้มันเหมือนกับว่าคนไม่ได้สนใจแต่เวลาไปเวทีนานาชาติเนี่ย
ครับ
คนสนใจ เป็นเพียง สำนักงานหนึ่งอยู่ใน กรม
ครับ
มันไม่สามารถตอบโจทย์ได้เราก็ปรับ
ยกระดับเป็นกรมเลย
เปลี่ยนยกระดับเลยเป็นกรมเลย เพราะฉะนั้นผมว่าอันนี้ก็ต้องมีก็ต้องมาดีข้อเท็จจริงเช่นจำเป็นต้องมีกระทรวง อันนั้นที่อื่นมีกระทรวงนะ
มันก็ต้องพัฒนาด้วย
มันพัฒนาด้วยเพราะนั้นผมว่าเรื่องนี้มันจำเป็นแต่ว่าก็ต้องเรียนว่าเราก็โดนเรื่องของการฟรีซราชการใช่ไหม
ครับ
จำนวนไม่เกินเท่านี้เท่านั้นใช่ไหมแต่ว่าก็ไม่เป็นไรก็ต้องเพิ่มประสิทธิภาพเข้าไป
ครับ
เรื่องของการเอาท์ซอร์สใช่ไหมมันก็ต้องมีหน่วยงานบางทีก็มันไม่จำเป็นอะนะ
ครับ
ที่คนก็ต้องพูดถึงเรื่อง ทุจริตคอร์รัปชันอะไรต่างๆนะมันเริ่มมาจากระบบที่มันเป็นระบบราชการที่มันต้องใช้ดุลพินิจเยอะๆคุณประกรณ์ทำยังไงที่ใช้เรื่องของเทคโนโลยี
ครับ
เอ ไอ มาเพื่อจะ สกัดเรื่องของดุลพินิจไปให้หมดข้อมูลอะไรต่างๆคนจะบอกโอ้ยปฏิรูประบบราชการเรื่อง มันก็จะราชการเราก็จะเป็นเหมือนกับเป็นเหมือนกับเป็นจำเลยอ่ะเออทำ
ครับ อืม
เดี๋ยวนะคะ
มี
ขอขออนุญาตท่านแตะแปะตรงนี้ไว้ก่อนนะ
เออ เออ เออเออเออ
ในฐานะที่คนที่เข้าใจระบบราชการดีมากๆอย่างปลัดตุ่มเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ ครับ
เราไม่ผลักไสแต่ทำยังไงให้เขามาเข้าร่วมและพัฒนาไปกับเรา
ถูกต้องครับ
อยู่ในจุดที่ว่ามองไปข้างหน้าไปด้วยการใช้งานเขาให้ได้นะคะส่วนปมทุจริตที่หลายคนเนี่ยติดอยู่ในใจว่าก็ข้าราชการเนี่ยก็มีช่องว่างในการทุจริตเยอะแยะมากมาย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ ครับ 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 ครับครับ